ครับสวัสดีครับผมจ่าเจนครับวันนี้นะครับ ผมจะมา สอนเรื่องการทำ ถังขยะอัจฉริยะ คือ ถังขยะอันนี้นะครับ ประโยชน์ของเขาก็คือว่า ถ้าเราอยู่สมมติว่าอยู่คอนโด อยู่บ้านบ้านจัดสรรนะครับอยู่ในเมืองนะครับเวลาเราซื้อแกงมา แกงถุงนะครับแกงถุงหรือว่า พวกอาหารที่เราซื้อมาเมื่อเรากินไม่หมด นะฮะ เราก็จะ เอาใส่ถุงแล้วก็เอาไปทิ้งทำให้เกิด ขยะเยอะ ครับมันจะเกิดมลภาวะเป็นพิษนะครับเราทำมาหลายอย่างเลยนะครับวันนี้ก็คือจะมาสอนเรื่องอันนี้นะครับอุปกรณ์ก็มีอะไรบ้าง ก็มี1ลูกยางนะครับ2ก๊อกนะครับตัวละไม่กี่บาทเองนะครับมีก๊อกปิดเปิดนะครับดูนะฮะเขาจะปิดเปิดได้เราต้องมีวาล์วนะครับ แล้วก็มีถัง อีกหนึ่งลูกไว้ข้างด้านในแล้วก็มีถังใหญ่ อันนี้ไว้สำหรับว่า อยู่ไม่กี่คน นะครับถ้าอันนี้ก็สำนักงานอันนั้นก็ในครอบครัว เราทำมาสามอย่างแล้วนะครับแต่วันนี้มาดูอันนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการทำว่าทำกันอย่างไร นะครับ ก็มาดูวิธีการทำ ไอตัวอยู่ข้างในนะครับไอตัวนี้มันเป็นตัวอยู่ข้างในนะครับถ้าเกิดเราไปใส่อย่างนี้เลยปุ๊บมันก็ไร้ประโยชน์มันก็ไม่มีอะไรเพราะว่าถ้าเกิดน้ำก็จะมาขังอยู่ในนี้ นี่เราก็เคยเจาะนะครับก็คือเอานี้มาเจาะเลยเจาะไม่ต้องเจาะสูงนะครับเจาะให้ระยะต่ำๆเข้าไปตรงนี้นะครับเนี่ย นะครับอันนี้แค่นี้พอแล้วสัก3 รูนี่ก็เหลือเฟือแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม นะเดี๋ยวเขาจะซึมออก แต่อันใหญ่ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยอันใหญ่เราก็ ดูมุมตรงไหนแข็งๆนะครับเนี่ยดูตรงนี้อย่าให้ไปตรงกับ ตรงหูหิ้วมันจะยุ่งยากนะฮะเราให้กึ่งกลางหน่อยนะเสร็จแล้วเราก็มาเจาะเหมือนกัน เนี่ยเราก็เจาะให้สูงมาสักประมาณไม่ต้องถึงนิ้วก็ได้ไม่ให้รอให้น้ำขัง วิธีการใส่นี่ฮะเราก็มีลูกยางใส่เข้าไป วิธีการใส่ลูกยางใส่ไปก่อนนะครับเนี่ย ใส่ตัวนี้ให้แน่นก่อนถ้าเกิดเราไปใส่พร้อมกันเราดันยากนะครับ ถ้าเราไปใส่พร้อมก๊อกเลยอะ แล้วก๊อกเนี่ยเวลาจะใส่เนี่ยเขาอาจจะนั่นหน่อยเนี่ยเราเวลาเราใส่เนี่ยฮะเนี่ย เราก็มือไว้ข้างในข้างนะครับแล้วเราก็ดันลงไป แล้วก็บิดซ้ายบิดขวาที่เขาก็เข้านะครับเนี่ย วิธีการใส่เนี่ยฮะเนี่ย เราเข้าอะไรฮะเนี่ย เข้าแล้วเห็นไหมเราบิดซ้ายบิดขวาเนี่ยเข้าแล้วเนี่ย อันนี้ก็คือว่านี่เราเสร็จแล้วกรรมวิธีเราเสร็จแล้ว ทีนี้นะฮะเนี่ยเราก็ตัวนี้มาไว้อย่างนี้เห็นไหม ทีนี้เรามีเศษอาหารที่เราเหลือใช้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นน้ำแกง แกงหรืออะไรต่างๆ ของแห้งของเปียกได้หมด แต่อันนี้เวลามาใส่ปุ๊บเลยอ่ะขอให้อย่าเป็นเอาของสดประเภทว่าเนื้อปลาสดอะไรไม่ดีนะครับ เอาให้มันมีปรุงแล้วอ่ะมันจะง่าย เพราะมันจะไม่เหม็นเรา แล้วเสร็จแล้วเรากินอาหารนั่นเหลือเราก็มาใส่ไว้เนี่ยเราก็ปิดเขาไว้โหก็จะเต็มอันนี้ได้นี่ก็ผมว่าอย่างน้อย 2-3 อาทิตย์นั่นแหละ นะครับ คุณจะไปไหนคุณก็ยกไปได้ นะครับ ในออฟฟิศยิ่งดีเลยนะครับ ในออฟฟิศนะครับ ในออฟฟิศก็อาจจะสีสวยๆหน่อย นะครับ พอเวลาเราไปต่างจังหวัดหรือ มีสวนอยู่ เราก็ยกเอาแค่ไส้ในไปพอ นะ น้ำเขาจะอยู่ในนี้ แต่ถ้าเราเห็นมีน้ำเยอะเราก็เปิดก๊อกสิครับ เอาใส่ขวดเอาน้ำไปใช้เป็นปุ๋ยได้เยอะแยะเลย นะครับ ประโยชน์ของถังขยะอัจฉริยะตัวนี้นะครับ ผมคิดมาเพื่อประชาชนที่ว่าไม่อยากให้ขยะบ้านเราเกิดนะครับ อยากให้มีประจำทุกบ้านนะครับ ผมบอกว่า 8-90% ยังไม่มีนะครับ โดยมากเราเอามีปุ๊บเราก็จะ เอาขยะที่เราเหลือใช้เหลือกินแล้วเราก็ไปทิ้ง ทิ้งแล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์มันทิ้งอาจจะเป็นหมาเอาไปกินบ้างอะไรบ้างนะครับ ผมว่าไม่เกิดประโยชน์เรามาทำให้เกิดประโยชน์กันดีกว่า เพราะว่าของที่ใส่ไปในถังนี่นะครับ มันมีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ ประโยชน์ต่อต้นไม้ แต่เราต้องให้มันให้ย่อยสลายแล้วนะครับ สมมุติว่า เราเอามาใส่อยู่อย่างนี้มันเกิดการมีกลิ่นเกิดขึ้น เราก็ใช้น้ำตาลทรายแดงใส่ไปสักหน่อยก็ได้ นะครับ บางคนมีกากน้ำตาลก็ใส่ได้ แต่ถ้าเราไม่มีเราใช้น้ำตาลทรายแดงละลายน้ำใส่เข้าไป แล้วเขาก็จะไม่มีกลิ่น นะครับ อันนี้อยู่กับเราได้นานนะครับ เราอยากจะหิ้วไปตรงไหนก็ได้ นะครับ ประโยชน์ของเขาก็คือว่าลดโลกร้อนด้วยนะครับ เราแยกขยะเขาได้ นะครับ ประโยชน์มากมายมหาศาลเลยเป็นของที่ง่ายๆ แต่ประโยชน์คุ้มค่ามากครับครับ อันนี้ขอบอกไว้นิดนะครับ หลังจากเราทำเสร็จแล้วเนาะบางคนก็อยากรู้ว่าต้นทุนลงทุนไปเท่าไหร่บ้างนะครับ ชุดใหญ่เขาเนี่ยครับเนี่ยชุดอันนี้เลยเนี่ย ชุดถังอย่างเดียวเลยเนี่ย ประมาณ100 บาท มีฝานะครับเอาแบบมีฝามิชิดนะครับ เก็บได้สบาย ลูกยางกับชุดเนี่ยไม่เกิน10 บาท นะครับ และตัวนี้ก็ประมาณ20 บาท นะครับ เราลงทุนอยู่ประมาณไม่เกิน130 บาท ไม่เกิน130 บาทนะครับ ไอ้อย่างเนี้ยเราสามารถว่าไปจ้างใครเจาะก็ได้ ตำร้านเขามีนะครับ ถ้าเราเจาะเองไม่เป็น เราก็ไปจ้างตำร้านเขาเจาะนะครับ พอเราเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์กันนะครับว่าถังขยะของเรานี่ ทุกบ้านน่าจะทุกคนต้องมี เพราะว่าประโยชน์มันมากมายมหาศาลเลยเรา ในออฟฟิศบางทีกินอาหารกันแล้วไม่รู้จะเอาอาหารไปไว้ที่ไหน จาก การกินเหลือ ก็เลยมาทำถังขยะอัจฉริยะตัวนี้เกิดขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับ